อ้าวสวัสดีครับยามเช้าเช้า อากาศดีๆครับ นี่ครับอาจารย์ก็ขึ้นไปเหมือนเดิมครับ ขึ้นผ่านต้นตาลไปเลยครับ ก็มารับชมครับ ว่าต้นนี้จะได้สักกี่ลูกครับท่านผู้ชมจะพอแกง พออยู่พอกินไหมครับอืม นี่นะครับ พอแกงพออยู่พอกินไหมครับ ท่านผู้ชม รับชมกันครับ มา นี่ครับท่านผู้ชม มา โอ้โห ลอยมาเรื่อยๆครับ ลอยมาครับอาจารย์ก็ตักนะครับกระดึกกระดึกกระดึกครับลอยมาทั้งจันเลยครับ นั่น ลอยลงมาทั้งจันเลยครับท่านผู้ชม หมดแล้วครับท่านผู้ชม เราก็ได้พออยู่พอกินครับ เราก็เลื้อยลงมาแล้วครับ
เขียว มันเอียง ต้นต้นบ้านที่โกดล้มไปแล้วนะ ที่อยู่กลางน้ำอ่ะ ข้ามฝั่งเลย วันนี้ไปตัดจากกระตุ้ม
อ๋อ อ๋อไอ้ต้นนี้ตรงหน้าอบตดิ
ไม่ไม่ใช่ข้างมันตะกูดไง
ข้างวัดตะคูดไงตรงข้ามไงคือบ้านยีดาไง อีต้นเอ็นไง
น้ำมันขึ้นเซาะเซาะลาก
อืม อาจารย์ก็ลงมายังปลอดภัยแล้วครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับยามเช้าเช้า